นี้ ส่งสัญญาณให้เห็นว่าเหล่าบรรดานายทหารนักวิชาการ และนักธุรกิจ ไม่เอาด้วยกับเศรษฐาละ นะครับ จากนี้ไปการเมืองจะเข้มข้น ปิด ใครที่กระทำความผิดก็ต้องติดคุกติดตารางไป นะครับส่วนใครที่ยังอยู่ ใครทำกรรมใดไว้ ย่อมได้รับผลกรรม ตามนั้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการอภิปราย นะครับโดยไม่มีการลงมติของสมาชิกวุฒิสภาแต่ประเด็นเนี่ยเห็นรายชื่อปุ๊บ เอะเลย
ปัจจุบัน คดีไอทีวี มีคำวินิจฉัยอนุญาโตตุลาการ ให้บริษัทไอทีวีซึ่งยังอยู่นะยังไม่ได้ถ้าเลิกไปแล้วเนี่ยจบ
ครับ อาๆๆ
ชนะคดี
อืม
ให้คืนสัมปทานคลื่นให้กับไอทีวี
ครับ
ซึ่งสัมปทานคลื่นขณะนี้คือไทย PBS
ครับ
แล้วสำนักปลัดสำนักนายกซึ่งแพ้คดีนายอนุญาโตฟ้องศาลปกครองกลาง แพ้คดีอีก
ฮะ
คำวินิจฉัยศาลปกครองกลางบอกว่าให้คืนหุ้นให้กับไอทีวี
อา
และสัมปทานคลื่นให้กับไอทีวี
ครับ
โดยหลักคำวินิจฉัยของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญครั้งที่ 2และคดีของคุณธนาธร
อืม
ผมถือว่าบริษัทนี้ เกิดได้ตลอดเวลา
อื
แม้จะหยุดออกอากาศ
ม แต่มันยังอยู่
มันยังอยู่
บริษัทมันยังอยู่
ถ้ามันปิดบริษัทนี้จบ
อ๋อ
บริษัทไม่ได้ปิดอันนี้ยังไม่รวมถึงบริษัทลูกที่ทำธุรกรรมด้านสื่อนะ
ครับครับ
ซึ่ง ตอน holding กับลูกเนี่ย
อืม
เคยมีคำวินิจฉัยเพราะฉะนั้นผมจึงยึดคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ3หลักเนี่ย
อ๋อ
ความเห็นส่วนตัวนะซึ่งอาจจะศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไรผมไม่ก้าวล่วงเนี่ยเสียงข้างมากข้างน้อยเนี่ย
อาๆ ครับ
ผมเห็นว่าไอทีวีเป็นหุ้นสื่อ
แปลว่าคุณพิธาไม่น่ารอด
แม้ไม่ได้ประกอบกิจการเพราะ คำวินิจฉัย ศาลรัฐธรรมนูญเป็นหลัก
ครับ
เพราะ คำพิพากษาอนุญาโตกับคำพิพากษาศาลปกครองกลางซึ่งขณะนี้
ปรากฏว่าเมื่อ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ปรากฏว่ามีการล่าชื่อสวถึง 98 คนนะครับร่วมลงชื่อ อภิปรายนะครับทั่วไป ในวุฒิสภานะครับ เพื่อคำตรีได้ชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับปัญหา เกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินโดยไม่มีการลงมตินะครับ ตามพระราชธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 มาตรา 153 พบว่ามาจากหลายสายนะคราวนี้ นะครับมาจากหลายสายฟังรายชื่อดูนะฮะ ที่มาจากสายทหารลุงตู่ลุงป้อมอาทินะ อู๊ดเบื้องบน นะครับ พลเอกสมเจตบุญถนอมอู๊ดเบื้องบนนี่ก็อดีตประธาน สำนักงาน ประธานองคมนตรี สมเจตบุญถนอมก็อดีตเลขาคมช.คณะรัฐประหาร พลเอก พระจุลตามประทีปพลเรือเอกพระจุลตามประทีปก็เป็น อดีตประธานนะครับสำนักงานประธานองคมนตรีนะครับพลเอก เอกนิตนะครับหมื่นสวัสดิ์ คณิตหมื่นสวัสดิ์ฮะก็เป็นเพื่อนของพลเอกประยุทธ์นะ พลเอกวรพงษ์ สง่าเนตรพลเอกพิษณุ บุญสุวรรณก็อดีต ประธานองคมนตรีอดีตประธาน หัวหน้าสำนักงานองคมนตรี นะครับประธานองคมนตรีของพลเอกเปรม พลเอกธวัชชัยสมุทรสาครจะไม่ผิดก็เป็นแม่ทัพ นะครับ แล้วก็พลเอกสุภรัตน์พัฒนาวิสุทธิ์พลเอกวิรัน ฉันทศาสตร์โกศล พลเอกสราวุธชรออยู่ ซึ่งพงเป็นญาติของพลเอกสงัดชลออยู่คณะรัฐประหารนะพลเอกประสาทสุขเกษตรนะครับพลเอกวราบุญยศิลป์ แล้วก็พลอากาศเอกสุจินต์แช่มช้อยพลอากาศเอก พิษณุพุทธวงศ์ผมอาจจะจำสลับนะนั่นก็เป็นอย่างน้อยก็มีหัวหน้าสำนักงานประธานองคมนตรีอย่างน้อย3คน นะครับของสมัยพลเอกเปรมขณะที่สวพลเรือนก็มีเสรีสุวรรณพานนท์นะครับนายเจเด็ดอินสว่าง เฉลิมชัยเฟื่องคอนอดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรม ถวิลเปลี่ยนศรีสมชายวงศ์สวัสดิ์ ขอไปฮะสมชายแสวงการ วัลลภตั้งคณานุรักษ์นะครับ นายกิตติศักดิ์ รัตนาวหะขณะที่สวสายธุรกิจอาทิเช่นเจน นำชัยศิริ นายณรงค์สหเมธาพัฒน์สวสายนักวิชาการอาทิเช่นนายแพทย์อัมพล จินดาวัฒน์นายบุญส่ง ไข่เกตนางพิสดารเวชยานนท์และสายข้าราชการพลเรือนอาทิหม่อมราชวงศ์ปนัดดา ดิศกุล ซึ่งเป็นรัฐมนตรีสมัยพลเอกประยุทธ์แล้วก็ นายภานุ <coughs> อุทัยรัตน์นะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางสาวดาวน้อย สุทธิภาพันธ์ได้มาถอนชื่อก่อนที่จะยื่นขณะที่นายสมชายเสียงหลายมาเขียนรายชื่อเพิ่ม ส่งผลให้มีรายชื่อทั้งหมด98คนนะผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับชื่อสวที่ร่วมลงชื่อ98คนเนี่ย ก็ โดยส่วนใหญ่ก็เป็นทหาร นะแต่ละคนนี่ก็ผมดูจากชื่ออย่างที่ยกตัวอย่างเฉยๆนะ ชัชวาลสุขสมจิตนะดุสิต เขมศักดิ์เป็นต้นเนี่ย ก็เป็นพลอากาศเอกพลตำรวจเอกยุทธกร นะฮะวงเวียน นะแล้วก็โดยส่วนใหญ่ก็เป็นนายทหารพรึบเลย ไม่ธรรมดางานนี้ ประเด็นนะที่สวเขาจะอภิปรายนะครับก็มีประเด็นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจก็เป็นดิจิตอลวอลเล็ตการแก้หนี้นอกระบบ นะกระบวนการยุติธรรมปฏิบัติต่อผู้ต้องขัง2มาตรฐาน กระบวนการยุติธรรมบิดเบี้ยวการลักลอบนำเข้า สินค้าปศุสัตว์เจ้าที่เรียกส่วย นะครับเรื่องของพลังงานก็ มีกลุ่มผู้มีอิทธิพลคุมราคาพลังงาน นะครับการแก้ไขปัญหาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลนะการศึกษาเรื่องสังคมพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับใหม่การแก้ไขปัญหาหนี้สินครู ดูแลผู้สูงวัย ผู้ด้อยโอกาสนะปัญหาจีนเทานะการแก้รัฐธรรมนูญความคืบหน้าการปฏิรูปประเทศตามยุทธศาสตร์ ของชาติซึ่ง เศรษฐาเขาก็ ไม่ได้ตอบชัดเจนนะเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาละประเด็นที่สำคัญเนี่ยที่สวเนี่ยได้บอกไว้ก็คือจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ต นะแน่นอนเงินดิจิทัลวอลเล็ตจนถึงขณะนี้ทางกฤษฎีกาก็ยึดตามรัฐธรรมนูญ นะส่วน คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ชี้โดยละเอียดนะนอกจากยึดรัฐธรรมนูญเป็นหลักแล้วบอกว่าอันเนี้ย มันจะยังผิดเรื่องของพรบเงินตรา นะครับที่ไปทำเงินดิจิทัล2ไปผิดคือโฆษณาเกินจริงและให้กกต.ดำเนินการ 3มันไม่ได้เป็นเรื่องเร่งด่วนก็ยึดไปตามรัฐธรรมนูญอีกซึ่งผมไม่ได้หุ้นส่วนว่ายังไงก็กลับไปที่รัฐธรรมนูญไปไม่รอดหรอก มันก็ทำไม่ได้ด้วย นะวันนี้คงชัดเจนมากขึ้นนะ แล้วก็เป็นเรื่องของนักโทษเทวดานะครับที่ได้รับสิทธิพิเศษ ประเด็นที่น่าสนใจคือคราวนี้โอเคสวมาอภิปรายจะอภิปรายแล้วผลเป็นยังไงก็แล้วแต่ผลที่ออกมาเนี่ย มันไม่สามารถที่จะขับเศรษฐาหรือเอาเศรษฐาออกไปได้ แต่สิ่งที่ผมเรียนและน่าสังเกตก็คือว่าคราวนี้ มีทั้งนักธุรกิจ มีทั้งนายทหารมีทั้งนักวิชาการรวมกัน98คน นักธุรกิจ ก็อาจจะไม่มีอิทธิพล 100% นะครับ นักวิชาการอาจจะไม่มีอิทธิพล 100% แต่ทหารที่ผมอ่านชื่อมาอย่างน้อยเนี่ย เป็นสายพลเอกประยุทธ์ สายพลเอกประวิตรที่ทำไมทราบไหมฮะไอ้90กว่าคนเนี่ย มีส่วนมากเนี่ยเคยโหวตให้เศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี คราวนี้กลับตาลปัตรละมาอภิปรายเศรษฐาละ ล่าชื่อละ หุ้นส่วนเห็นไหมฮะการเมืองกำลังเปลี่ยนขั้วกำลังเปลี่ยนหลัก นะครับและผมเรียนมาตลอดนะ ว่าการที่มีคนสั่งให้สวไปโหวตให้กับเศรษฐาทวีสินเป็นเรื่องที่ถูกต้ม นะไปถามพลเอกคณิตได้เลยนะฮะเพื่อนพลเอกประยุทธ์ตอนนี้มาร่วมโหวตด้วย นะเป็นเรื่องถูกต้ม ต้มครั้งใหญ่ นะไม่ใช่ครั้งธรรมดานะครั้งใหญ่ และคนที่รับผิดชอบอย่างน้อย2คน ถูกลงโทษไปแล้ว ผมไม่อยากบอกว่าเป็นใครมั้งนะ ฮะตอนนี้ผมเรียนหุ้นส่วนว่าจับตามองให้ดีสวถึงแม้ว่า จะไม่สามารถให้คุณให้โทษอะไรได้แต่เขาก็มาเล่นในเกมนี้ นะครับการมาเล่นในเกมนี้ ส่งสัญญาณให้เห็นว่าเหล่าบรรดานายทหารนักวิชาการ และ นักธุรกิจ ไม่เอาด้วยกับเศรษฐาละ นะครับ จากนี้ไปการเมืองจะเข้มข้น ปิด ใครที่กระทำความผิดก็ต้องติดคุกติดตารางไป นะครับส่วนใครที่ยังอยู่ ใครทำกรรมใดไว้ ย่อมได้รับผลกรรม ตามนั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
Kick.